สวัสดีครับวันนี้ผมมีหนังมาสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังกันนะครับโดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า DOWNFALL ปิดตำนานบุรุษล้างโลกหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เล่าเรื่องราวในช่วงท้ายๆของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับช่วงที่เยอรมันกำลังจะถูกยึดและแพ้สงคราม และคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของหนังทั้งเรื่องผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กด dislike ถ้าคิดว่าคลิปของผมมันไม่ดีนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์ให้ผมด้วย ขอบพระคุณครับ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  และในวันนี้ผมก็มีช่องดีๆมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับเป็นช่องที่มีวิดีโอน่าสนใจมากมายสำหรับผู้ที่สนใจหารายได้พิเศษจากสกุลเงินดิจิทัลคุณสามารถเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ที่ช่องของพี่แทนเพียงแค่คลิกไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้และกดติดตามในช่อง Crypto Trading with แทนในนั้นน่ะมีวิดีโอหลากหลายรายการที่ทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีกดติดตามช่องของพี่แทนได้เลยนะครับ รู้สึกว่าฉันควรจะโกรธควรจะโกรธเด็กผู้หญิงคนนี้โกรธที่เธอทำอะไรแบบเด็กๆฉันน่ะไม่ควรยกโทษให้เธอที่ไม่รู้สึกถึงความน่ากลัวจนทุกอย่างนั้นสายเกินไป ที่ไม่รู้ตัวเลยว่าเธอไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรอยู่ทำไมตอนนั้นฉันถึงเห็นดีเห็นงามนักก็ไม่รู้ฉันน่ะไม่ได้ศรัทธานาซีมากมายขนาดนั้นตอนมาที่เบอร์ลินใหม่ๆฉันน่าจะปฏิเสธไปว่าไม่ค่ะดิฉันไม่อยากไปทำงานที่กองบัญชาการของท่านผู้นำแต่ว่าฉันในตอนนั้นฉันน่ะไม่ได้ปฏิเสธไป ฉันมีแต่อยากรู้อยากเห็นฉันน่ะไม่คิดเลยว่าโชคชะตาจะนำพาฉันไปในที่ที่ฉันไม่อยากไป และมันก็ยากที่ฉันจะให้อภัยกับตัวเองในสิ่งที่ฉันได้กระทำลงไป หนังตัดย้อนมาที่กลางดึกคืนหนึ่งทหารนาซีเยอรมันได้เดินนำทางหญิงสาวกลุ่มหนึ่งมาที่กองบัญชาการของท่านผู้นำอดอล์ฟฮิตเลอร์ในวูฟเชลรัสเซมเบิร์กเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งการนำหญิงสาวกลุ่มนี้เข้ามานั้นท่านผู้นำอดอล์ฟฮิตเลอร์ต้องการที่จะจ้างเลขานุการเหมือนกับเลตันเลขานุการของวินสตันเชอร์ชิลนะครับหน้าที่ของพวกเธอก็คือคอยพิมพ์ดีดพิมพ์คำกล่าวสุนทรพจน์และเอกสารต่างๆที่ออกมาจากปากของท่านผู้นำและหญิงสาวคนนี้เธอก็เป็นคนเดียวกันกับคุณยายที่มาให้สัมภาษณ์ในตอนต้นเรื่องนะครับเธอเนี่ยมีชื่อว่าทราวยุงเกอร์และในตอนนี้เธอมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น หลังจากนั้นหนังตัดข้ามมาสองปีครึ่งต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งในวันนี้มันเป็นวันครบรอบวันเกิด ห้าสิบหก ปีของท่านผู้นำอดอล์ฟฮิตเลอร์ สถานการณ์สงครามในตอนนี้กองทัพนาซีเยอรมันกำลังจะพ่ายแพ้สงครามเต็มทีแล้ว กองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังรุกคืบเข้ามาใกล้เบอร์ลินได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย ภายในเมืองเบอร์ลินในตอนนี้ช่างเงียบเหงาไร้ผู้คนใดๆ จะเหลือก็เพียงทหารเยอรมันเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นนะครับ ในระหว่างที่พวกเขากำลังขนย้ายสิ่งของอะไรบางอย่าง อยู่ๆกระสุนปืนใหญ่หลายลูกก็ได้ยิงถล่มเข้ามาที่นี่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้แม้แต่ฮิตเลอร์ก็เพิ่งจะรู้ตัวนะครับ เขาถามนายทหารคนหนึ่งว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกมันยิงมาจากทางไหน แล้วใครเป็นคนยิงเข้ามา นายทหารคนนั้นบอกว่าตอนนี้ใจกลางเมืองเบอร์ลินโดนถล่มค่อนข้างหนักเลยครับท่าน และรายงานจากแนวหน้าดูเหมือนว่าพวกรัสเซียเป็นคนยิงมา และฐานที่มั่นของพวกมันอยู่ที่มาซานครับท่าน ฮิตเลอร์เนี่ยโมโหเลยนะครับ นี่มันอะไรกัน พวกมันบุกมาถึงที่นี่ได้ยังไง มาซานน่ะอยู่ห่างจากที่นี่เพียงแค่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะเว้ย เลาะและเลาะและที่สุดเลย มันน่าจะจับแขวนคอกันทั้งกองทัพเลยพับพาสิถ้าผมไม่ได้ยินเสียงปืนใหญ่ผมก็คงจะไม่รู้เรื่องนี้เลยใช่ไหม ซึ่งหลังจากนั้นในเวลาต่อมาฮิตเลอร์เนี่ยได้เรียกประชุมเหล่านายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายๆคน ว่าจะเอายังไงต่อไปหลังจากนี้นายทหารหลายๆคนได้เสนอให้ฮิตเลอร์หนีออกไปจากเบอร์ลินก่อน เอาชีวิตให้รอดและหาทางติดต่อขอเจรจากับพวกฝ่ายสัมพันธมิตร คือพวกนายทหารเนี่ยคิดว่ายังไงตอนนี้เยอรมันเนี่ยก็แพ้สงครามแน่ๆนะครับ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ฝ่ายของเราได้รับความเสียหายน้อยที่สุดนะครับท่าน เราต้องใช้การเมืองในการแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งฮิตเลอร์นั้นไม่เห็นด้วยกับแนวคิดแบบนี้นะครับ การเมืองอย่างนั้นเหรอ ผมน่ะเบื่อการเมืองเต็มทีแล้ว ผมจะไม่ยอมเจรจาใดๆกับพวกฝ่ายสัมพันธมิตร ใครจะหนีก็หนีไปเลย แต่ผมจะอยู่ที่นี่ ซึ่งแม้แต่ไฮดริชฮิมเลอร์ผู้ที่เป็นคนที่สนิทที่สุดจะเป็นคนพูดเองแล้ว แต่ฮิตเลอร์เนี่ยก็ยังยืนกรานที่จะอยู่ที่เบอร์ลินต่อไปนะครับ ในเวลาต่อมาฮิตเลอร์ได้สั่งการให้เหล่าทหารใช้กลยุทธ์เคาเซวิช ออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กลยุทธ์นี้ก็คือฮิตเลอร์เนี่ยได้สั่งการให้ทหารและพลเรือนทุกคนทำลายข้าวของหรือเอกสารที่จะเป็นประโยชน์ต่อพวกฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังจะบุกเข้ามา กล่าวคือพวกเอกสารเทคโนโลยีความรู้นวัตกรรมหรืออุตสาหกรรมที่เยอรมันคิดได้ ฮิตเลอร์เนี่ยไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้ไปตกอยู่ในมือของฝ่ายศัตรูนะครับ และเขาเนี่ยก็ยังคิดด้วยว่าการที่เบอร์ลินถูกยิงถล่มนั้นเป็นเรื่องที่ดี เพราะยังไงฮิตเลอร์ก็ตั้งใจที่จะทุบเมืองทิ้งอยู่แล้ว เขาเนี่ยอยากจะสร้างเมืองในฝันของเขาหลังจากที่เยอรมันชนะสงคราม โดยที่ไม่คิดถึงความเป็นอยู่ของประชาชนชาวเยอรมันเลยแม้แต่นิดเดียว ตัดมาที่พวกประชาชนกันบ้าง ในตอนนี้พวกประชาชนที่เหลือกำลังอพยพหนีภัยสงครามกันอย่างจ้าละวัน ลูกเล็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่ประชาชนได้รับความยากลำบากอย่างถึงที่สุด พื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองถูกทหารรัสเซียยิงถล่ม และทหารที่รับหน้าที่ยิงปืนใหญ่ต่อต้านนั้นก็เป็นแค่เด็กเท่านั้นเองนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าจะถึงสิบห้าด้วยซ้ำ แม้จะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งออกมาบอกให้เลิกทำแบบนี้แล้วหนีไปซะ แต่พวกทหารเด็กเนี่ยก็ไม่คิดที่จะหนีออกไปเลยนะครับ เราจะขอสู้จนตัวตายจนเหลือเป็นคนสุดท้าย เราได้ปฏิญาณตนกับท่านผู้นำเอาไว้แล้ว คำพูดนี้ออกมาจากปากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าการ พี อาร์ เลือดรักชาติของฮิตเลอร์มันจะได้ผลดีทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นฮิตเลอร์เนี่ยได้ประชุมกับเหล่านายทหารที่เหลืออยู่เพื่อที่จะวางแผนการรบและรับมือกับพวกฝ่ายสัมพันธมิตรที่บุกเข้ามา นายทหารคนหนึ่งบอกว่าผมขอย้ำนะครับท่านว่ากองทัพที่เก้าจะต้องถอยออกมาทันที เพราะถ้าไม่งั้นพวกเขาจะถูกตีแตกอย่างแน่นอนนะครับท่าน ฮิตเลอร์บอกว่าไม่เราจะถอยไม่ได้อย่างเด็ดขาด บอกกับกองทัพที่เก้าให้ปักหลักสู้ต่อไป เราจะส่งกองกำลังของสไตเนอร์ไปช่วยโจมตีและห้ามถอยจนกว่าพวกทหารโซเวียตจะเป็นฝ่ายถอยกลับไปเอง นายทหารคนหนึ่งบอกว่าแต่ฝ่ายศัตรูมีจำนวนมากกว่ากองทัพที่เก้าถึงสิบเท่าเลยนะครับท่าน ฮิตเลอร์บอกว่างั้นก็ให้กองทัพที่สิบสองไปช่วยกองทัพที่เก้า นายทหารพูดอีกว่าแต่ตอนนี้กองทัพที่สิบสองกำลังไปรบที่อีกเมืองหนึ่งทางฝั่งตะวันตกนะครับท่านฮิตเลอร์เนี่ยหัวเสียทันทีจะสั่งการอะไรก็มีแต่อุปสรรคก็บอกให้พวกเขาเคลื่อนพลกลับมาสิวะนายทหารบอกว่าแต่ถ้าทำแบบนั้นทางตะวันตกก็จะไม่มีหน่วยทหารคอยคุ้มกันนะครับท่าน ฮิตเลอร์บอกว่าก็แล้วมันยังไงล่ะผมนี่เชื่อในการตัดสินใจของผมคุณเนี่ยกล้าดียังไงมาขัดคำสั่งของผมฮะ นายทหารคนนั้นเนี่ยเงียบไปเลยนะครับและในจังหวะนี้นายทหารที่มีชื่อว่าชูมองเคอร์ เขาเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องฮิตเลอร์เนี่ยพูดกับเขาว่าให้ป้องกันเบอร์ลินไว้ให้ถึงที่สุดอย่าให้พวกมันเข้ามาได้ซึ่งชูมองเคอร์เนี่ยก็บอกว่าแน่นอนครับท่านแต่ตอนนี้ในเมืองมีพลเมืองอยู่กว่าสามล้านคนเราจะต้องอพยพพวกเขาออกไปก่อนนะครับท่านฮิตเลอร์บอกว่าขอบคุณนะมองเคอร์แต่เราจำเป็นที่จะต้องแข็งใจเข้าไว้ เวลานี้เราจะเอาแต่ห่วงพลเมืองไม่ได้ในสงครามต้องไม่มีคำว่าพลเมืองผมอนุญาตให้ทำการรบได้เลย ดูเหมือนว่ายิ่งใกล้แพ้มากเท่าไหร่ฮิตเลอร์เนี่ยก็ยิ่งเสียศูนย์มากเท่านั้นนะครับความชาญฉลาดหายไปเหลือแต่สัญชาตญาณและความเอาแต่ใจตัวเองนายทหารหลายๆคนแม้จะไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่สามารถที่จะขัดคำสั่งของท่านผู้นำได้ท่านผู้นำหลุดออกจากโลกแห่งความเป็นจริงไปแล้วกองกำลังของสไตเนอร์เอาตัวเองยังไม่รอดเลยแล้วเขาจะไปช่วยกองทัพที่เก้าได้ยังไงกัน นี่มันบ้าไปแล้ว หลังจากนั้นในเวลาต่อมาฮิตเลอร์เนี่ยได้มามอบเหรียญให้กับเหล่าทหารเด็กที่ได้ทำการยิงต่อสู้กับพวกทหารรัสเซียเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเขาอะนะครับเด็กพวกนี้เนี่ยเป็นพวกเดียวกันกับตอนที่เราเห็นก่อนหน้านี้พวกเขาเนี่ยดูภาคภูมิใจกับเหรียญนี้ซะเหลือเกินเสียงปืนใหญ่ในตอนนี้เนี่ยก็ยังคงดังอยู่เนืองๆดูเหมือนว่าการยิงสู้รบจะเกิดขึ้นใกล้ๆพื้นที่บริเวณนี้อันนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับเสียงปืนใหญ่แบบนี้เนี่ยจะดังในหนังเรื่องนี้เกือบทั้งเรื่องเพื่อเป็นการบอกว่าทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วยุงเกอร์และเพื่อนเลขานุการที่หลบอยู่ใต้ดินเนี่ยก็ดูจะเป็นกังวลไม่น้อยนะครับเพื่อนคนหนึ่งของเธอบอกว่าท่านผู้นำพูดกับฉันว่าถ้าฉันจะหนีก็หนีไปได้เลยนะท่านเนี่ยจะไม่ห้ามหรอกแต่ยุงเกอร์เนี่ยก็ได้แย้งว่าพวกนายทหารระดับสูงข้าราชการคนอื่นๆเนี่ยก็ทิ้งท่านไปหมดแล้วนะแม้แต่ไฮดริชฮิมเลอร์ผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วย เอส เอส ก็ทิ้งท่านไป เราจะทิ้งท่านไปอีกไม่ได้นะ ซึ่งเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็เห็นด้วยกับเธอนะครับ ส่วนทางด้านฮิตเลอร์ในตอนนี้ก็กำลังนั่งคุยกับสเปียร์ผู้ที่เป็นคนสนิทอีกคนนึงและเป็นผู้ที่ออกแบบเมืองในฝันของฮิตเลอร์ สเปียร์บอกว่ากลยุทธ์เขาเซวิชที่ท่านได้สั่งการไปมันเนี่ยเท่ากับการสั่งฆ่าประชาชนชาวเยอรมันเลยนะครับท่าน ไม่มีไฟฟ้าไม่มีแก๊ส น้ำอาหารหรือยานพาหนะ การสั่งทำลายรางรถไฟคลองท่าเรือและทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ประเทศของเราถอยหลังไปสู่ยุคหินนะครับท่าน นี่เท่ากับว่าท่านกำลังตัดหนทางรอดของประชาชนชาวเยอรมัน ฮิตเลอร์บอกว่าถ้าเราแพ้คนของเราเนี่ยจะอยู่รอดหรือไม่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปคิดถึงปัจจัยใดๆในการอยู่รอดของคนเยอรมัน ถ้ามันจะถูกศัตรูทำลายสู้เราทำลายทิ้งซะเองจะดีกว่าไหม แล้วมันจะเป็นบทพิสูจน์ด้วยว่าถ้าพวกเขาอ่อนแอก็ต้องตาย ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ สเปียร์เนี่ยพูดไม่ออกเลยนะครับทำไมท่านผู้นำถึงได้มีทัศนคติแบบนี้ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอวาบราวน์ผู้ที่ซึ่งเป็นแฟนของท่านผู้นำก็กำลังจัดงานปาร์ตี้และเต้นรำกับเหล่านายทหารอย่างสนุกสนาน ซึ่งที่เธอทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อจะทำให้ขวัญกำลังใจของลูกน้องเนี่ยดีขึ้นนะครับ แต่ยุงเกอร์เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยกำลังหลอกตัวเอง เราอยู่ในฝันร้าย เราอยากตื่นแต่ก็ตื่นไม่ได้ เรากำลังจะแพ้สงครามแล้ว เธอเนี่ยร้องไห้ออกมาเลยนะครับ และในจังหวะที่งานปาร์ตี้กำลังดำเนินไปอยู่นี้ อยู่ๆกระสุนปืนใหญ่หนึ่งลูกก็ได้ยิงมาที่นี่หนึ่งนัด ดูเหมือนว่าพวกทหารรัสเซียจะใกล้เข้ามามากขึ้นอีกแล้ว ส่วนทางด้านการรบของทหารที่อยู่แนวหน้านั้นก็เป็นไปอย่างดุเดือด พวกเขาอยู่ห่างจากทหารรัสเซียเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น และดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้านทานได้อีกไม่นานแล้ว หลังจากนั้นฮิตเลอร์ได้เรียกประชุมเหล่านายทหารอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์และวางแผนต่อไป นายทหารบอกว่าศัตรูเจาะเข้ามาได้มากเลยนะครับท่าน ไม่ว่าจะเป็นทางทิศใต้มันยึดเมืองซัดเซนไปได้แล้ว หรือจะทางทิศเหนือพวกมันเนี่ยกำลังเดินทัพไกลเข้ามา ทางทิศตะวันออกพวกมันก็เจาะเข้ามาได้เยอะมากเลยนะครับท่าน สถานการณ์ของเรานั้นแย่สุดๆไปเลย ฮิตเลอร์บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงการโจมตีสวนกลับของสไตเนอร์จะสามารถหยุดพวกมันได้ นายทหารเนี่ยก็อ้ำอึ้งนะครับ เออท่านครับกองกำลังของสไตเนอร์นั้นมีน้อยเกินไป พวกเขาไม่สามารถโจมตีได้นะครับท่าน คือสไตเนอร์ที่ฮิตเลอร์พูดถึงเนี่ยเขาเป็นผู้บัญชาการกองทหารยานเกราะของหน่วย เอส เอส นะครับ ฮิตเลอร์เนี่ยฝากความหวังไว้กับหน่วยยานเกราะนี้ไว้มากเลยทีเดียว แต่เมื่อได้ยินทหารพูดออกมาแบบนี้ว่าไม่สามารถโจมตีได้เพราะมีกำลังพลน้อยเกินไปทำให้ฮิตเลอร์เนี่ยโมโหจนมือสั่นเลยนะครับ เขาบอกให้นายทหารที่เหลือออกไปให้อยู่เฉพาะคนที่สำคัญเท่านั้น นายทหารทุกคนที่ยังเหลืออยู่พวกเขาเนี่ยมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างชัดเจน และเมื่อคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปหมดแล้วฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาทันทีเลยนะครับนั่นมันเป็นคำสั่งของฉันฉันสั่งให้สไตเนอร์โจมตีมีกำลังพลน้อยแล้วยังไงกันเล่าฉันสั่งให้โจมตีก็ต้องโจมตีสิพวกแกเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นใครกล้าดียังไงมาขัดคำสั่งของฉันมันเป็นแบบนี้สินะพวกนายทหารหลายๆคนโกหกฉันมาตลอดทุกคนโกหกฉันแม้แต่หน่วย เอส เอส ฉันมีแต่นายพลที่เป็นพวกตาขาวพวกแกมันขี้ขลาดทรยศไอ้พวกไม่เอาไหนเรียกตัวเองว่าท่านนายพลไม่ได้เข้าโรงเรียนทหารเพื่อไปฝึกรบแค่ไปฝึกเรียนรู้วิธีจับมีดจับส้อมหลายปีมานี้พวกทหารเป็นตัวถ่วงแผนของฉันพวกมันสรรหาอุปสรรคนานาชนิดเพื่อมาขวางทางของฉันฉันน่ะไม่เคยเข้าโรงเรียนทหารแต่ก็ยังยึดยุโรปได้ฉันมียศเป็นแค่จ่าสิบโทด้วยสมองของฉันเพียงคนเดียวคำสั่งของฉันเข้าสู่หูซ้ายทะลุหูขวา สถานการณ์แบบนี้ผมเนี่ยคงจะเป็นผู้นำใครต่อไปไม่ได้แล้ว นี่มันจบแล้วละพวกเราแพ้สงครามแล้ว แต่ถ้าพวกคุณคิดว่าผมจะหนีไปจากเบอร์ลินแล้วก็พวกคุณคิดผิดถนัดผมนี่จะไม่ไปจากที่นี่อย่างแน่นอนแล้วต่อจากนี้พวกคุณเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำเลยซึ่งเมื่อพูดจบแล้วฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้ออกมาจากห้องนะครับเขาบอกกับลูกน้องทุกคนที่อยู่ข้างนอกว่า พวกคุณหนีไปเถอะมันจบแล้วเราแพ้สงครามแล้ว <coughs> หลังจากนั้นในเวลากลางคืนทหารของชูมองเคอร์ที่ได้รับปากกับฮิตเลอร์ว่าจะปกป้องเบอร์ลินเอาไว้ในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะต้านทานทหารรัสเซียไม่ไหวแล้วนะครับพวกเขาบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมากภายในหลุมหลบภัยนอกจากทหารที่ได้รับบาดเจ็บแล้วพวกประชาชนเนี่ยก็ได้เข้ามาหลบอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันความสิ้นหวังได้มาเยือนถึงพวกเขาแล้วซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้ฮิตเลอร์เอวาบราวยุงเกอร์และเพื่อนเลขาก็ได้วางแผนคุยกันเรื่องการฆ่าตัวตายโดยฮิตเลอร์เนี่ยบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายโดยการกินยาพิษนะครับแต่ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดการเตรียมการต่างๆเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นนะครับฮิตเลอร์เนี่ยได้สั่งการให้ทหารทำลายเอกสารสำคัญต่างๆบุคคลสำคัญคนอื่นๆเริ่มเขียนจดหมายสั่งลาไปหาคนในครอบครัว ส่วนทางด้านกองทหารเด็กที่ได้ยิงต่อต้านทหารรัสเซียในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะล่าถอยพวกเขาพ่ายแพ้อย่างราบคาบทหารรัสเซียบุกคืบหน้าเข้ามาอีกแล้ว หลังจากนั้นในเวลาต่อมาจดหมายของแฮร์มันเกอริงผู้นำอันดับสองของพรรคนาซีเขาได้ส่งจดหมายมาถึงฮิตเลอร์หลายๆคนเนี่ยคงจะจำกันได้นะครับแต่เคยดูคลิปของผมที่ผมทำไปแล้วเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแฮร์มันเกอริงก็คือวีรบุรุษสงครามโลกครั้งที่หนึ่งผู้สนับสนุนคนแรกๆของอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่ไปกินข้าวที่บ้านของแฮนส์สแตงเกิลและถูกใจคำพูดของฮิตเลอร์นะครับซึ่งในเวลาต่อมานั้นเขาเนี่ยก็ได้เริ่มดำรงตำแหน่งในพรรคนาซี จนได้เป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีของเยอรมันรองจากฮิตเลอร์ หรือถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับ แนะนำให้ไปดูคลิป Hitler The Rise of Evil part ที่หนึ่งนะครับ โดยเนื้อหาในจดหมายของเฮมันเกอริงนั้นระบุว่าท่านผู้นำเมื่อท่านต้องการอยู่ที่เบอร์ลินต่อไปไม่คิดที่จะหนีเอาชีวิตรอด ผมขอให้ท่านอนุมัติให้ผมในฐานะรองนายกรัฐมนตรีได้เข้าทำการปกครองอาณาจักรไรแทนท่าน โดยมีอำนาจสั่งการอย่างเต็มที่ และถ้าหากว่าผมไม่ได้คำตอบจากท่านภายในสี่ทุ่มของวันนี้ จะถือว่าท่านไม่อยู่ในสภาพที่จะสามารถสั่งการได้ ผมจะดูแลประชาชนและแผ่นดินเยอรมันต่อไป ในตอนนี้แฮร์มันเกอริงคิดที่จะยึดอำนาจจากฮิตเลอร์ซะแล้ว จดหมายนี้เนี่ยทำให้ฮิตเลอร์โกรธเป็นอย่างมาก เขาสั่งให้ทำการปลดแฮร์มันเกอริงออกจากตำแหน่ง และถ้าจับตัวได้ก็ให้ประหารในทันที หลังจากนั้นในเวลาต่อมาในระหว่างที่ฮิตเลอร์กำลังนั่งกินข้าวกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง ในตอนนี้ก็ได้มีรายงานเข้ามาว่าไฮดริชฮิมเลอร์ได้รับข้อเสนอให้ยอมจำนนต่อพวกฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งฮิมเลอร์เนี่ยก็ยอมรับข้อเสนอนั้นนะครับ คือไฮดริชฮิมเลอร์เนี่ยเขาเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วย เอส เอส อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วหน่วย เอส เอส เนี่ยเป็นกองทหารที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศเยอรมันในช่วงนั้น ถ้าหน่วย เอส เอส ยอมแพ้นั่นก็เท่ากับว่าเยอรมันจะแพ้สงครามอย่างหมดจด ซึ่งคนอย่างฮิตเลอร์เนี่ยเขาไม่ยอมจำนนอยู่แล้วนะครับ ถ้าแพ้ก็ขอให้แพ้แบบสมศักดิ์ศรี ไฮดริชฮิมเลอร์ทรยศต่ออุดมการณ์ของเขา นั่นทำให้ฮิตเลอร์เนี่ยโมโหอีกแล้วนะครับ ฮิมเลอร์ ทำไมต้องเป็นเขาด้วย คนอื่นมีตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องเป็นเขาที่ทรยศผมด้วยเล่า เขาเป็นคนที่ผมไว้ใจมากกว่าใคร นี่ช่างเป็นการทรยศที่เลวร้ายที่สุดเลย ดูเหมือนว่าลูกน้องคนสำคัญหลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะทิ้งเขาไปซะแล้ว ซึ่งในเวลาต่อมาฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้ออกคำสั่งให้ตามล่าตัวใครก็ตามที่ทรยศเขาอะนะครับ ไอ้พวกนายทหารที่ไม่ยอมออกไปปฏิบัติหน้าที่และพวกที่ขัดคำสั่งของเขา แม้แต่นายทหารที่ชื่อแฮร์แมนน้องเขยของเอวาบราวน์ก็ไม่มีการละเว้น ซึ่งตัวเอวาบราวน์นั้นเธอเนี่ยได้มาอ้อนวอนขออย่าให้ฮิตเลอร์ฆ่าน้องเขยของเธอเลย สงสารพวกเขาเธอตอนนี้เนี่ยน้องสาวของเธอเนี่ยกำลังท้องอยู่ด้วย ซึ่งฮิตเลอร์นั้นก็ไม่ได้มีความปราณีเลยแม้แต่น้อยนะครับ แฮร์แมนเขาร่วมมือกับฮิมเลอร์ทรยศพวกเรา มันจะไม่มีการปราณีใดๆทั้งสิ้น ผมได้ตัดสินใจไปแล้ว หลังจากนั้นฮิตเลอร์เนี่ยได้เรียกนายทหารมาวางแผนกันอีกครั้ง ซึ่งนายทหารเนี่ยก็ได้รายงานสถานการณ์สงครามตามความเป็นจริง กองทัพรัสเซียบุกมาใกล้จะถึงทำเนียบรัฐบาลห่างออกไปเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตร และเราคาดการณ์ว่าเราน่าจะยันได้ไม่ถึงสองวันนะครับท่าน นายทหารคนหนึ่งบอกว่า ท่านครับ ในฐานะที่ผมเป็นนายทหาร ผมขอแนะนำให้เราฝ่าวงล้อมของพวกรัสเซียแล้วหนีออกไป เมื่อครั้งก่อนที่เรากันเบอร์ลินไว้เราเนี่ยได้เสียกำลังพลทหารไปกว่า สองหมื่น นายเลยนะครับท่าน ฮิตเลอร์ตอบกลับนายทหารคนนั้นโดยสีหน้าที่เรียบเฉย นั่นเป็นหน้าที่ของเหล่าทหารอยู่แล้วนี่ นายทหารบอกว่าท่านครับ ท่านคิดถึงประชาชนอีกหลายพันคนที่ได้รับบาดเจ็บล้มตายกันบ้างสิครับ ผมได้เตรียมเอกสารสำคัญขอแค่ท่านเซ็นอนุมัติ ผมเนี่ยสัญญาว่าผมจะพาท่านหนีออกไปเอง โยเซฟเกเบิลบอกว่านี่คุณอยากจะให้ชื่อของท่านผู้นำหายไปกับประวัติศาสตร์อย่างนั้นเหรอเหมือนกับโจรที่หนีคดีนะแบบนั้นนะผมไม่ยอมอย่างเด็ดขาดฮิตเลอร์พูดขึ้นมาว่า ถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะหนีออกไปได้ แต่สุดท้ายในวันหนึ่งผมเนี่ยก็จะต้องถูกจับอยู่ดีให้ผมไปอยู่แบบลำบากนอนกลางดินกินกลางทรายหรือไม่ก็ซุกหัวนอนในโรงนาเพื่อรอคอยวาระสุดท้ายของชีวิต แบบนั้นเน่ะผมไม่เอาหรอกนะ และหลังจากนั้นในเวลาต่อมาฮิตเลอร์เนี่ยได้เรียกยุงเกอร์มาเพื่อที่จะพิมพ์คำสั่งเสียนะครับคุณเนี่ยจดไปก่อนนะคำสั่งเสียทางการเมืองของผมเริ่มเลยแล้วกันนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ผมทุ่มเทความแข็งแกร่งของผมทั้งหมดให้กับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นประเทศของเราจำเป็นต้องเข้าร่วมบัดนี้ล่วงไปถึงสามสิบปีแล้ว ตลอดสามทศวรรษที่ผ่านมาความคิดการกระทำและชีวิตของผม ล้วนดำเนินอยู่ด้วยความรักและภักดีต่อคนเยอรมัน แม้อีกหลายร้อยปีจะผ่านไปแต่ซากปรักหักพังของเมืองและวัฒนธรรม หัวใจของพวกเราจะยิ่งทวีความเกลียดชังต่อคนที่ทำกับเรา คนที่ทำให้เราต้องพินาศซึ่งก็คือไอ้พวกชาวยิวและผู้ที่สนับสนุนพวกมัน แม้ว่าจะใกล้แพ้สงครามเต็มทีแล้วแต่ฮิตเลอร์เนี่ยก็ยังคงจงเกลียดจงชังชาวยิวอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์เขาบอกว่าแม้ในช่วงเวลาแบบนี้ฮิตเลอร์เนี่ยก็ยังคงระดมเหล่าทหารให้กักต้อนชาวยิวไปที่ค่ายกักกันเพื่อที่จะกำจัดทิ้งนะครับเกลียดขนาดไหนเนี่ยก็คิดดูเอาก็แล้วกัน หลังจากนั้นฮิตเลอร์ได้ทำการแต่งงานกับเอวาบราวน์ซึ่งการแต่งงานนี้เขาเนี่ยจะทำให้มันถูกกฎหมายนะครับเอวาบราวน์เนี่ยคือคนที่เป็นภรรยาตามกฎหมายเพียงคนเดียวของอดอล์ฟฮิตเลอร์ตามข้อมูลจากประวัติศาสตร์ซึ่งก่อนที่จะแต่งกันนั้นบาทหลวงเนี่ยได้ถามฮิตเลอร์ว่า เออท่านครับตามกฎหมายเชื้อชาติของเราผมเนี่ยจำเป็นจะต้องถามท่านว่า ท่านเป็นชาวอารยันโดยแท้หรือไม่ ฮิตเลอร์บอกว่าก็เป็นสิบาทหลวงบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นผมขอดูหลักฐานด้วยนะครับโยเซฟเกเบิลที่ยืนอยู่ใกล้ๆบอกว่าท่านผู้นำไม่จำเป็นต้องใช้หลักฐานหรอกน่าซึ่งบาทหลวงเนี่ยก็อ้ำอ้ำอึ้งๆนะครับเออครับถ้างั้นก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร ท่านผู้นำอดอล์ฟฮิตเลอร์ท่านยินดีจะรับนางสาวเอวาบราวน์เป็นภรรยาหรือไม่ฮิตเลอร์บอกว่ารับแล้วคุณเอวาบราวน์คุณจะรับท่านผู้นำอดอล์ฟฮิตเลอร์เป็นสามีหรือไม่ รับค่ะ งั้นพ่อขอประกาศให้ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เสียงปรบมือและเสียงลูกน้องดังขึ้นแม้ผู้ร่วมแสดงความยินดีจะมีไม่มากแต่ทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในเวลาต่อมาฮิตเลอร์เนี่ยได้เรียกนายทหารชูมองเคอร์มาพบอีกครั้งเพื่อที่จะถามว่าเราจะต้านทานได้อีกนานแค่ไหนซึ่งชูมองเคอร์เนี่ยก็บอกว่าอีกไม่เกินยี่สิบชั่วโมงครับท่านทัพรัสเซียอยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ในตอนนี้เรายังพอหยุดยั้งพวกเขาได้ฮิตเลอร์เนี่ยดูซึมๆนะครับเขากล่าวขอบคุณชูมองเคอร์แล้วบอกว่า ขอให้โชคดีนะ และในเวลาต่อมาอีกเช่นเดิมฮิตเลอร์เนี่ยได้สั่งการกับนายทหารร่างใหญ่คนหนึ่งว่าผมกับภรรยาตั้งใจเอาไว้แล้วว่าพวกเราเนี่ยจะฆ่าตัวตายด้วยกันที่นี่ และผมไม่อยากให้พวกรัสเซียเอาศพของผมไปตั้งในพิพิธภัณฑ์ฉะนั้นอย่าให้พวกมันได้ศพของผมไปอย่างเด็ดขาดจัดการเผาศพของผมจะได้ไม่มีใครหาเจอ สัญญากับผมนะกุนเช ว่าคุณจะจัดการทุกอย่างตามที่ผมสั่งซึ่งกุนเช่เนี่ยก็บอกว่าท่านผู้นำครับนี่เป็นคำสั่งที่น่าหดหู่เหลือเกินแต่ผมก็จะทำตามคำสั่งของท่านครับซึ่งเมื่อพอสั่งการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้เข้าห้องไปพร้อมกับเอวาบราวน์ โดยมีกุนเช่เนี่ยเฝ้าอยู่ที่หน้าห้องนะครับและอีกไม่นานหลังจากนั้นเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้นในห้อง กุนเช่เข้าไปตรวจดูและพบว่าท่านผู้นำและภรรยาได้เสียชีวิตลงแล้วเขาประกาศต่อเหล่านายทหารที่นั่งอยู่ในห้องวางแผน ท่านผู้นำได้ตายลงแล้ว และในเวลาต่อมากุนเช่เนี่ยก็ได้เอาศพของท่านผู้นำและภรรยามาเผาไฟที่ด้านนอกที่ซึ่งในตอนนี้เสียงอึกทึกจากปืนใหญ่และการยิงต่อสู้กันเนี่ยดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณเหล่านายทหารทำความเคารพท่านผู้นำเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะรีบเข้าไปเพราะมีกระสุนปืนใหญ่หนึ่งลูกยิงมาทางนี้ หลังจากนั้นเมื่อท่านผู้นำได้ตายลงแล้วพลเอกฮันส์เครปนายทหารคนหนึ่งของฮิตเลอร์ก็ได้ยกธงขาวมาขอเจรจากับนายพลวาซิลีซุยคอฟของกองทัพรัสเซียนะครับในตอนนี้ท่านผู้นำและภรรยาได้เสียชีวิตลงแล้วท่านฆ่าตัวตายในบังเกอร์ รัฐบาลใหม่ของเยอรมันได้มอบอำนาจให้ผมมาเพื่อเจรจาสันติภาพระหว่างประเทศของเราซึ่งมีประชาชนและทหารจำนวนมากต้องบาดเจ็บและล้มตายนายพลซุยคอฟของรัสเซียบอกว่าสันติภาพที่คุณพูดมาน่ะมันหมายถึงการยอมจำนนหรือเปล่าล่ะนายพลฮันส์พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ขึงขังรัฐบาลของเราจะไม่ยอมจำนนง่ายๆโดยปราศจากเงื่อนไขหรอกนะครับ นายพลซุยคอฟบอกว่าในสถานการณ์อย่างนี้ผมว่าทางฝั่งพวกคุณน่ะคงจะไม่มีทางเลือกมากนักหรอกกลายเป็นว่าการเจรจาเนี่ยล้มเหลวนะครับทางฝั่งรัสเซียเนี่ยเห็นว่าเยอรมันในตอนนี้เนี่ยยังไงก็แพ้อยู่แล้วทำไมเราต้องไปทำตามเงื่อนไขของเยอรมันด้วยเล่าถ้าไม่ยอมมอบดีๆก็บุกต่อไปให้มันยับไปเลย และเมื่อการเจรจาไม่ได้ผลพวกนายทหารของเยอรมันในตอนนี้ก็กลับมาประชุมกันที่ห้องวางแผนน่ะนะครับโดยที่มีโยเซฟเกิบเบิลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นผู้นำแทนซึ่งในตอนนี้นายทหารเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ายอมจำนนไปเถอะน่าห่วงประชาชนและทหารที่ล้มตายกันบ้างแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเราต้องทำตามอุดมการณ์ของท่านผู้นำสิเราเนี่ยจะยอมจำนนไม่ได้นะซึ่งโยเซฟเกิบเบิลเนี่ยเขาเห็นด้วยกับอย่างหลังนะครับเขาเนี่ยจะไม่มีวันทรยศต่ออุดมการณ์ของท่านผู้นำและหลังจากนั้นในเวลาต่อมาพวกทหารยศเล็กๆคนอื่นๆรวมทั้งยุงเกอร์ในตอนนี้พวกเขาและเธอก็กำลังเตรียมตัวที่จะหนีออกไปจากที่นี่โดยการหนีนี้ไม่ใช่การยอมจำนนนะครับแผนของพวกเขาก็คือจะฝ่าวงล้อมของพวกรัสเซียออกไป และเมื่อทุกคนออกไปแล้วพลเอกฮันส์และนายทหารคนอื่นๆที่มีแนวคิดไม่ยอมจำนนต่อศัตรู พวกเขาก็ได้ฆ่าตัวตายเหมือนกับท่านผู้นำเลยนะครับ หลังจากนั้นในเช้าวันหนึ่งนายพลเฮลมุตไวลิงผู้บัญชาการกองทัพป้องกันเบอร์ลินได้ออกประกาศผ่านวิทยุให้พลเรือนทหารเยอรมันและทหารรัสเซียทราบโดยทั่วกัน วันที่สามสิบเมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ท่านผู้นำอดอล์ฟฮิตเลอร์ได้ปลิดชีวิตตัวเอง ทอดทิ้งทุกคนที่จงรักภักดีต่อตัวเองไป เหล่าพี่น้องทหารเยอรมันทั้งหลายพวกคุณได้เชื่อฟังคำสั่งของท่าน และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องเบอร์ลินแม้กระสุนของพวกคุณกำลังจะหมดและถึงพวกเราจะยืนหยัดสู้ต่อไป มันก็จะไม่เกิดประโยชน์อันใด ผมขอสั่งให้พวกคุณทุกคนหยุดยิงและเก็บอาวุธให้หมดการต่อสู้ที่ยาวนานยืดเยื้อรังแต่จะสร้างความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนชาวเยอรมันและผู้ที่บาดเจ็บทั้งหลาย บัดนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วตามข้อตกลงกับผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพโซเวียตผมขอสั่งให้ทุกคนจงหยุดยิงในทันที จากนายพลไวลิงอดีตผู้บัญชาการแห่งกองกำลังป้องกันเบอร์ลิน ซึ่งเมื่อคำประกาศนี้ออกไปโยเซฟเกเปิลและภรรยาก็ได้ฆ่าตัวตายแล้วให้ทหารเนี่ยเผาร่างไปเหมือนกับท่านผู้นำเลยนะครับ ส่วนพวกที่ยังหนีอยู่ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้หนีไปเรื่อยๆพวกเขามารวมตัวกันกับกองกำลังทหารของชูมองเคอร์จนในเช้าวันหนึ่งพวกเขาเนี่ยได้ถูกล้อมโดยกองทหารของรัสเซียชูมองเคอร์พูดกับยุงเกอร์ว่า ให้ผู้หญิงลองเสี่ยงเดินผ่านพวกทหารรัสเซียออกไปพวกนั้นเนี่ยต้องการตัวนายทหารเยอรมันไม่ใช่ผู้หญิงวิธีการนี้เนี่ยคือทางเดียวที่พวกคุณจะรอด ซึ่งยุงเกอร์เนี่ยเธอก็ตกลงทำตามที่ชูมองเคอร์บอกนะครับส่วนเพื่อนเลขาของเธอนั้นยังยืนยันว่าจะยังอยู่ที่นี่ต่อไป ทั้งสองคนบอกลากันอย่างโศกเศร้า และในเวลาต่อมายุงเกอร์เนี่ยก็ได้จูงมือเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านพวกทหารรัสเซียไปนะครับเธอรอดมาได้โดยที่ทหารรัสเซียไม่ได้แม้แต่จะทำอะไรเธอเลยด้วยซ้ำ พวกเขาเต้นรำและดื่มฉลองให้กับชัยชนะที่ได้รับ เยอรมันยอมจำนนในวันที่เจ็ดพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าตกลงยุติการรบในเวลาเที่ยงคืนของวันที่แปดพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าสงครามได้ฆ่าชีวิตคนไปมากกว่าห้าสิบล้านคน ชาวยิวหกล้านคนถูกฆ่าตายในค่ายกักกัน เยอดาคริสเตียนหลบหนีออกมาได้จึงไม่ถูกจองจำและเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดพลเอกวิลเฮมมองเคอร์ได้รับการปล่อยตัวในปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าเสียชีวิตเมื่อวันที่หกสิงหาคมปีสองพันหนึ่ง พลเอกเฮลมุตไวลิงเสียชีวิตขณะถูกโซเวียตกักขังในปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าออตโตกุนเช่ถูกจับกุมและถูกปล่อยตัวในเดือนพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกและเสียชีวิตในปีสองพันสามแฮร์แมนเกอริงถูกตัดสินประหารชีวิตแต่ฆ่าตัวตายในเรือนจำก่อนที่จะโดนประหารไฮดริชฮิมเลอร์พยายามปลอมตัวหลบหนีไปกับผู้อพยพเมื่อถูกจับได้เขาจึงฆ่าตัวตายทรายุงเกอร์ถูกเรียกว่าผู้ติดตามรุ่นเยาว์อาศัยอยู่ที่มิวนิกและเสียชีวิตในปีสองพันสอง แน่นอนสิ่งเลวร้ายต่างๆที่ฉันมาได้ยินภายหลังทั้งการพิจารณาคดีที่นูเรมเบิร์กชาวยิวกว่าหกล้านคนและชนชาติอื่นๆที่ถูกฆ่าตายไปนั้นมันทำให้ฉันรู้สึกถึงกับช็อกไปเลยแต่ว่าในตอนนั้นน่ะนะฉันน่ะไม่เห็นถึงความเกี่ยวโยงกับเรื่องราวในอดีตของตัวฉันเลยฉันแค่รู้สึกพอใจและคิดว่าฉันไม่ผิดเพราะว่าฉันไม่เคยรับรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยฉันไม่เคยรับรู้ถึงความรุนแรงโหดร้ายที่เกิดขึ้น แต่แล้วในวันหนึ่งฉันบังเอิญเดินผ่านป้ายจารึกอนุสรณ์ ฉันเห็นชื่อคนตายมากมายและวินาทีนั้นเองฉันก็ถึงได้สำนึกว่าฉันจะเอาความอ่อนไหวและความอ่อนวุฒิภาวะมาเป็นข้ออ้างให้กับตัวฉันเองไม่ได้ถ้าฉันเปิดหูเปิดตาดูโลกฉันก็คงจะรู้ตัวเร็วกว่านี้